ไปหาเห็ดกันเด้อพี่น้อง เออ ไปดูกันเลย เข้าป่ากันแล้วเด้อค่ะพี่น้องไป มิ้นใหม่ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเบอร์สุขุสุขคนนะคะ วันนี้น้องมิ้นใหม่ก็จะมาพามาหาเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งป่าโน่นบ้านเฮา มีเห็ดบ่ อ่ะนายสวัสดีค่ะนาย
สวัสดีค่ะ
อ่ะไปเลย วันนี้ไปหาเห็ดกันนะคะ
อันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาหาเห็ด
อืม เก่งมากเลยค่ะ ไปเลย เด้อ เดินดูมีเห็ดเหมือนเห็ดที่แม่แก้วเอาไปให้กินมีไหม มีไหมคะ
แม่หนักจริงของ
หืม
อ๋อ
นี่แหละกำลังมาหาอยู่นี่แหละ กำลังหาอยู่จ้า สิได้เห็ดบ่น้อพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นมาแห้งมาแรงแท้
หนูไปไป เล่าหลงทาง
หลงทางแล้วเหรอ ทำไงดี ฮะ
หนูได้เจียง
ฮะ
เจียงหอย
ช่างหอยอยู่ไหน
แม่จ๋า หนูได้จริง
อ่ะไปเดินไปดู
หนูได้ได้จริง เห็ด
เห็ดอู้ไปเลยเห็ดอยู่ตรงไหน หรือยังคะ เห็นแล้วบ่
ยังเลย
อ๋อยังบ่ทันเห็นบ่ โอโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
แม่จ๋าหนูได้หนูได้จริงหอย
ได้กินหอยอยู่ เห็ดเหรอได้กินเห็ดเหรอ
หนู
อ๋อ
หนูได้ หนู
ป่าเดิน
มันหอมต่างไหนเนี่ย
โอ้มันหอม กลิ่นหอมของอะไรคะ
จะหอม
กลิ่นหอมของอะไร
หอย
ไม่ก่อน
แม่จ๋ายี่มันมันกัดใบมิ้นน่ะ
โอ้ ระวังเด้อระวัง ระวังด้วย นี่ป้าป้าด้วยค่ะ ป้าป้าแล้วก็ลูกๆ ดินแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยบ่สิบ่มีเห็ดดอก อุ้ยนี่เจอแล้ว
ไหน
นี่ มาดู นี่แต่ว่าดอกเท้าเท้าพี่น้อง โอ้ละโงกเท้าอุ้ยได้หนึ่งดอกอ่ะป้าเดินต่อ
ไม่หาสอ
มีอยู่ มันมีอยู่
เจนกัน
อืมอืม มีอยู่มันห่าง มันห่างแล้วเหรอ อืมผู้สาวมาหาเห็ดเลย
ไม่ใช่ไปทำพุ่นเหรอไปทำพุ่น
เออ เออ มองดูดีๆ
เฮ้ย
อุ้ยนี่เด้
แม่หนู
มาแล้วเจอแล้วนี่เร็ว เร็ว มีนมาเร็ว
หนูก็
เอออู้นั่น มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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  หัน
แม่แล้วหนูก็
ไหน ไหน
หนูก็ได้
โอ้ยหนูเจอเหรอคะโอ้เก่งมากเอามาใส่เลยนี่ให้ปีใหม่เก็บหน่อยอันนี้ให้ปีใหม่เก็บหน่อย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะให้ปีใหม่มาเก็บอ่ะอ่าอ่ะปีใหม่นี่
แม่ถือนะ
นี่นี่
เดี๋ยวหนูไปหา
อุ้ยน้องปีใหม่เจอเหรอคะไม่พ่อบ่ลูกไม่พ่อบ่
ใช่
อุ้ยนี่ดอกบักใหญ่เลย
ว้า ว
ใส่มาเบิ่งเบิ่งหันมาเบิ่งเบิ่ง อุ้ยนี่ดอกใหญ่แฮงเด้อพี่น้องอุ้ย
ว้า ว
อุ้ยดอกใหญ่เลยหันมาหาแม่สิ อุ้ยดอกใหญ่เลยดอกใหญ่เลยเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเห็ดละโงกโอ้หาเบิ่งแน่เบิ่งตาดีๆนั่นน้องไม่หมิ่นเก่งมากเลย อ่าหาเบิ่งเห็นบ่ กำลังหาเห็ดเด้อพี่น้อง ฮะ พวกเราหลงทาง ฮะ ป๊าป๊าพาเราหลงทาง ไปเลย
ป๊าป๊า หนูว่าจะกลับบ้านนะ
อืม
กลับบ้าน
มามา
ตามป๊าป๊าไปเลย ไปเลย ป๊าป๊าพาหลงทางหรือเปล่าเนี่ย ฮะป๊าป๊าพาหลงทางหรือเปล่า ฮะ ถึงแล้ว ออกมาแล้วนะคะจะมา ทางกลับบ้านนะคะ
ได้อีกดอกสองดอก
โอ้เห็ดมันบ่ค่อยมีนะ